สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง Post-Impressionism หรือลัทธิประทับใจยุคหลัง หัวข้อที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ 1. ประวัติความเป็นมาของลัทธิประทับใจยุคหลัง 2. ปัจจัยที่ทำให้เกิดกระแสความประทับใจยุคหลัง 3. ลักษณะของผลงาน และ 4. ตัวอย่างของผลงาน ประวัติความเป็นมาของลัทธิประทับใจยุคหลัง ลัทธิประทับใจยุคหลังเป็นคำที่เริ่มใช้ในปีค.ศ. 1910 โดยโรเจอร์ ฟราย ศิลปินและนักวิพากษ์ศิลป์ชาวอังกฤษ สำหรับการแสดงงานศิลปะของจิตรกรฝรั่งเศสสมัยใหม่ที่จัดขึ้นในลอนดอน ลัทธิประทับใจยุคหลัง กระตุ้นอารมณ์ผ่านความรู้สึกลึกๆภายใน มากกว่าต้องการแสดงศักยภาพหรือความสามารถ กระแสศิลปะนี้หันไปตอบสนองความต้องการตามทัศนคติของตัวศิลปิน รับแรงบันดาลใจจากเรื่องของการค้นคว้าหาความหมายของชีวิต และอุทิศผลงานเพื่อความผาสุกของเหล่ามวลมนุษย์ ปัจจัยที่ทำให้เกิดกระแสความประทับใจยุคหลัง 1. การเมืองลัทธิชาตินิยม ตามมาซึ่งความต้องการแผ่อำนาจและยึดครองรัฐต่างๆ หรือสังคมนิยม 2. สังคม เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ผู้คนมองโลกในแง่ร้าย เกิดปัญหาเรื่องระดับทางสังคมในระบบทุนนิยม คนชนชั้นแรงงานถูกกดขี่ 3. ปรัชญาและความเชื่อแนวใหม่ที่รุนแรงเกิดจากความกดดัน ทฤษฎีแห่งปรัชญาที่ว่าคนนั้นเป็นอิสระ และศาสตร์แห่งการใช้การสังเคราะห์
ลักษณะของผลงาน ศิลปะกลุ่มนี้ให้ความสำคัญแก่โครงสร้างทางรูปทรงศิลปะมากกว่าการถ่ายทอดให้เกิดความเหมือนจริง เพื่อให้ผู้ชมเกิดปฏิกิริยาทางความรู้สึกมากกว่าที่จะให้ภาพแสดงเรื่องราวจากผลงาน และนักสุนทรียศาสตร์กลุ่มนี้ยึดถือทฤษฎีรูปทรงที่เชื่อว่าคุณค่าของศิลปะอยู่ที่รูปทรง ตัวอย่างผลงาน 1. วินเซนต์ แวนโก๊ะ The Starry Night เป็นภาพเขียนสีน้ำมันบนผ้าใบ ภาพภูมิทัศน์นอกหน้าต่างสถานบำบัดตอนกลางคืน Cypresses วาดด้วยสีน้ำมันบนผ้าใบ ภาพวาดแสดงต้นไซเปรสคู่หนึ่งในชนบทของฝรั่งเศส 2. ฌอร์จ ปีแยร์ เซอรา Bathers at Asnières เป็นภาพสีน้ำมันบนผ้าใบในปีค.ศ. 1884 โดยฌอร์จ ปีแยร์ เซอรา ยุคลัทธิประทับใจยุคหลัง A Sunday Afternoon on the Island of La Grande Jatte เป็นภาพเขียนสีน้ำมันบนผ้าใบ โดยฌอร์จ ปีแยร์ เซอรา ระหว่าง ค.ศ. 1884 ถึง ค.ศ. 1886 ใช้เทคนิคการผสานจุดสี ยุคลัทธิประทับใจยุคหลัง 3. ปอล เซซาน The Basket of Apples เป็นภาพเขียนสีน้ำมันหุ่นนิ่ง ภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าใบที่แสดงถึงโต๊ะที่มีขวดและตะกร้าที่เต็มไปด้วยแอปเปิล ภาพวาดนี้ถูกบันทึกด้วยมุมมองที่ไม่ปะติดปะต่อกัน Mont Sainte Victoire Seen from Belleville เป็นภาพวาดทิวทัศน์มอนทาเนเซนต์วิกตวร์ในโพรวองซ์ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส และยังแสดงภาพสะพานรถไฟบนเส้นทางเอ็กซ์-มาร์เซย์ ที่หุบเขาอาร์คริเวอร์ตรงกลางทางด้านทางขวาของภาพนี้
4. ปีแยร์ บอร์นาร์ด ภาพ Two Dogs in a Deserted Street ถูกสร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1894 เป็นภาพสุนัขสองตัวยืนอยู่ใกล้กันกลางถนนกลีบดอกไม้ หน้าอาคารออยสเตอร์ไวท์ ฉากนี้ทาสีอย่างหลวมๆและหนา โดยมองเห็นพู่กันได้ตลอด รายละเอียดจึงไม่ชัดเจน อย่างไรก็ตาม บอร์นาร์ดสร้างผืนผ้าใบนี้จากความทรงจำ ซึ่งไม่เหมือนกับจิตรกรแนวอิมเพรสชันนิซึมส่วนใหญ่ ภาพ The Dining Room in the Country เป็นภาพวาดถูกสร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1913 หลังจากที่บอร์นาร์ดได้ซื้อบ้านในปี ค.ศ. 1912 เป็นภาพที่แสดงให้เห็นในห้องอาหารในบ้านในชนบทของเขา สามารถเน้นคุณภาพที่แสดงออกของสีสดใส ผสมผสานการตกแต่งภายในของห้องกับโลกภายนอก 5. อองรี มาติส ภาพ The Blue Nudes เป็นชุดของภาพพิมพ์หินสี ซึ่งทำจากคัตเอาท์ที่วาดภาพร่างเปลือยในตำแหน่งต่างๆ เขาดูแลการสร้างภาพพิมพ์หินจนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปี ค.ศ. 1954 ภาพ Music ถูกสร้างขึ้นใน ค.ศ. 2000 นักสะสมเซอร์เกย์ ชูกิน รับหน้าที่ The Dance เขียนจดหมายถึงมาติส เพื่อขอให้อภิปรายอีกครั้งเกี่ยวกับหัวข้อดนตรี เมื่อเห็นด้วยพวกเขาจะได้รับเสียงสะท้อนอย่างเต็มที่ 6. ปอล โกแกง ภาพ Where Do We Come From? What Are We? Where Are We Going? เป็นภาพวาดของศิลปินชาวฝรั่งเศส ปอล โกแกง ภาพวาดถูกสร้างขึ้นในตาฮิติ และอยู่ในพิพิธภัณฑ์วิจิตรศิลป์ในเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ภาพวาดนี้ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของโกแกง ถือเป็นงานเชิงปรัชญาที่เปรียบได้กับแก่นของพระวรสาร ภาพ When Will You Marry? เป็นภาพเขียนสีน้ำมัน ถูกวาดในปี 1892 แรงบันดาลใจมาจากหญิงสาวชาวตาฮิติสองคนในชุดพื้นเมือง คนหนึ่งทัดดอกไม้สีขาวที่เป็นสัญลักษณ์ของคนจะแต่งงาน กับคนสวมชุดตะวันตกเสมือนหญิงสาวที่รู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่แล้ว ภาพนี้ขายได้มูลค่า 210 ล้านเหรียญสหรัฐ 7. อองรี เดอ ตูลูซ-โลเตร็ก ภาพ Le Lit ภาพสีน้ำมันบนกระดาษแข็ง ติดตั้งบนไม้ เป็นภาพคนสองคนนอนร่วมเตียงเดียวกัน มีการตีความว่าเป็นคู่รักเลสเบี้ยน โดยอองรี เดอ ตูลูซ-โลเตร็ก เมื่อ พ.ศ. 2436 ภาพ Le Moulin de la Galette เป็นภาพเขียนสีน้ำมันบนผ้าใบ โดยอองรี เดอ ตูลูซ-โลเตร็ก ใน ค.ศ.
1890 เป็นภาพนักเต้นกำลังระบำ มีนักเต้นชื่อดังสอนคาบาเร่ มีสตรีชั้นสูงและอีกหลายคนในภาพ สำหรับการนำเสนอของกลุ่ม Post-Impressionism หรือลัทธิประทับใจยุคหลังได้จบลงแล้ว โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ เด็กชายสุกัณตภัทร ขำเกตุ เลขที่ 3 นางสาวชลธาร จิตติเลิศสกุลชัย เลขที่ 8 นางสาวนภัสกร ยังสุวรรณ เลขที่ 13 นางสาวพิชชานันท์ ชูหนู เลขที่ 18 นางสาววรวลัญช์ หิรัญรัตน์ เลขที่ 23 นางสาวชนม์ชนันทร์ ทองทวี เลขที่ 28 เด็กหญิงณัชชานันท์ วรรณจิตร เลขที่ 33 นางสาวจัสมิน อะหวัง เลขที่ 38 และนางสาวสุภัชชา หนูพินิจ เลขที่ 43 ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังและรับชมค่ะ